Welcome to Universal Beijing Resort คนเยอะมาก วันนี้มีโปร 14 วันวาเลนไทน์เขามีโปรแบบมาแพ็คแบบเยอะๆกัน ดูเดินเข้าดิ ทางเข้าเนี่ย เข้ามาแล้ว Universal Beijing Studio
เห็นไหมมันหนาวแค่ประตูอ่ะ
ต้องเดินเข้าไปข้างในอีก1 กิโลนะ แฟนอิงอิงบอก สวยไปเลย โอ้ เดี๋ยวคนเขาถ่ายรูปกันนะ เขาถ่ายกันเองอ่ะ Hi everyone เดินอิงกดเยอะ อิงดูรูป เราจะถ่ายดูนี่รูปโลกอยู่ข้างบน Universal มาตอนหิมะตกด้วยนะ ไม่อยากจะบอก วันนี้หิมะตกนะ หนาวมาก หูเนี่ยจะดับอยู่แล้วอ่ะ ที่แรกเราจะเข้าไปก็คือ Universal แล้ว เห็นข้างหลังด้วยปะ เอ้ย ดีอ่ะ ให้เห็นข้างหลังด้วยนะ นั่นไง Universal Studio Beijing เขาจะให้ไปตรงนู้นก่อน อิงอยู่ไหนอะโน่นโน่นโน่นคนข้างหลัง
แดดออกไงมันก็โอเคละ
นี่คือโรงเรียน ในการดูวิดีโอแล้วเนี่ย Universal ให้เห็นสองกล้องไปเลยนะ จะได้เห็นว่าคนเยอะปะ เยอะปะ ดูนะ ให้เห็นกล้องนี้นะ คนเยอะมาก ดูดูดู หาถุงมือก่อน มือแข็งหมดแล้ว หาถุงมือไม่เจอ ดูคนเยอะมาก อย่าลืมถือพาสปอร์ตด้วยนะ เพราะทางเข้ามันจะให้ใช้พาสปอร์ตหรือ ID ด้วย อย่าลืมถือพาสปอร์ตมาด้วยนะ ห้ามลืมนะไม่งั้นเข้าไม่ได้ <laughs> พอเข้ามาแล้วเขาก็จะให้ก็เอาแผนที่ที่กล่องนะ อันนี้คือข้างในสแกนหน้าเรียบร้อย สแกนอะไรเรียบร้อย นี่นั่นจะเป็นแผนที่ว่ามีที่กินที่อะไรที่ไหนอะไรยังไง เราก็เดินตามเข้าไปอะ คนเยอะมาก Universal Studios คนเยอะไหมคนเยอะมากเลย ขอรีบเดินเลยไม่งั้นหลงแน่นอน ที่นี่หนาวมากแล้ววันนี้หิมะตกด้วยนะ คนเยอะมาก หนาวอ่ะ
เออ
มือแข็งหมดแล้ว
มันน่าจะมีแบบว่า
ฮีเตอร์
ลมออกมา
แต่ว่าเขาเปิดที่โล่งเลยนะ มันหนาวมากแผนที่แผนใหญ่มากเลยนะ คนเยอะมาก ประตูเมืองโคตรใหญ่
แกขึ้นรถไฟเหาะปะ
เคย
เราอยากลองอ่ะ
เสียวด้วย <laughs> ไปขึ้นไหม <laughs> ไปเราไปขึ้นรถไฟเหาะน่าจะมันดี
เราอยากที่แบบว่าเราแฟนเราก็ไม่กล้าขึ้นเลย
ทำไม ให้แฟนนั่งอยู่ข้างล่างกินถือของไว้เนี่ย
ไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ยมันสนุกรถไฟเหาะ โอ้ประตูเมืองโคตรใหญ่อะสวยดีอะ อ๋อ นี่ The Front Studio Jurassic Park World ตรงนี้ โอ้มันใหญ่มากเลยเธอ เที่ยวทั้งวันก็ไม่หมดอ่ะ ห้องน้ำมีเป็นจุดๆเลยนะ แล้วก็สามารถซื้อของกินได้มัน ตามทางได้เลย ของเล่นอันนี้น่าจะเป็น Transformer
我现在在变形金刚基地这个。
มันก็จะเป็นรอบๆอ่ะ เราต้องเช็คดูว่าเราจะไปรอบไหน เวลามันจะเข้ามันจะมีเป็นรอบๆหนาวมากเลยเธอ ดูบ๊อบบี้อุ้ยจะลื่น แล้วแบบเปียกมากอ่ะ คนละคนเราเข้าไปข้างในอ่ะ โอ้โห
Yeah, they have to go around Bumblebee. Just so we can rip this down.
บ๊อบบี้อ่ะ สวยอ่ะ เธอได้ว่า เป็นเท่อะ
完吗？
โอ้บ๊อบบี้
这里都有什么呀？现在
อันนี้แผงกังฟูแพนด้านะเจ้าเธอ ดูดิ ครีมแบบ สวยมาก Real girl คือใหญ่มากเดินไม่หมดอ่ะวันเดียวอ่ะ
那要有什么吃的吗？
กังฟูแพนด้า
什么呀？哈利波特。
Studio Universal Studio ดูแบบจีนมากอะ มันเป็นพ็อปมากอะดูดิหิมะตกเลยหนาวมากมือยังแห้งเลย มือแห้งมากเลยอะต้องมาช่วงแบบ หน้าร้อนหรือ summer หรือฤดูใบไม้ผลิน่าจะโอเคไม่ทรมานมาหน้าหนาวทรมานมากบอกเลย นี่คือข้างใน สวยมากอะ สีแดง โอ้โหพร้อมในการขายสวย แบบเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะสวยมาก มีอะไรขายด้วยตรงเนี้ย แล้วก็มีร้านอาหารข้างในด้วยนะจ๊ะ มีร้านอาหารด้วย แล้วก็มีเครื่องเล่นด้วยมีเครื่องเล่นให้เด็กๆด้วยอ่ะ นี่คือราคาอาหารในกังฟูแพนด้าฮะ
你去买吧，就这里排队。
มันจะเป็นบอลลูนขึ้นไปบนฟ้า ดูเมืองนี้แบบเหมือนในการ์ตูนมากๆอ่ะเออ นี่ก็จะเป็นร้านขายของ ถึงแล้วโหยืนประมาณ20-30 นาทีกว่าจะได้เข้ามา เออ มีรถไฟ คนเยอะมาก แฮร์รี่พอตเตอร์เลย หิมะตกเธอดูได้เลยขาวๆนั่นคือหิมะ คนเยอะมาก ดูความเย็นเย็นมาก ไอออกจากจมูกไอออกจากปากแล้วก็เวลาหายใจในนี้ก็นั่นแหละเป็นไอน้ำ จริงๆ นี่คือเบียร์50 หยวนนะเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์
一个，来给你。
อ๋อ谢谢 thank you
你给你，
แล้วเขาใส่ครีมให้ด้วย
坐龙能喝啊。
ระวังหกอะแพงนะเนี่ย50 หยวนเนี่ย นี่คือเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ข้างบนมันจะเป็นครีมครีมมันจะ
你里面有没有买的东西啊？
อร่อยดีอะ มันครีมครีมอะ แล้วก็มีความซ่าๆข้างล่างอะ
哎，帮我把它推往前点。
ก็เป็นหนังสือ ข้างในมีฮีตเตอร์นะแต่ข้างนอกหนาวมากนะมีเสื้อขาย มีหมอนขายโอ้โห แฮร์รี่พอตเตอร์จ้าทุกคน ดู ทางเข้า อาณาจักรเนี่ยนะต่อแถว เออจะไปเล่นเครื่องเล่นอะไร นานมาก เดินอยู่นี่ประมาณ30ถึง1 ชั่วโมงอะกว่าจะต่อคิวไปเล่นได้เนี่ย รอนานมากประมาณเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย ดู คุณอีกนั่งลงไปข้างล่างแล้วนั่งปวดขา นะจะเริ่มขยับแล้ว <laughs> เดินยืนจนปวดหลังเป็นชั่วโมงจริงๆเดี๋ยวจะเข้าไปไม่รู้ว่ามีอะไรนะ อีกปวดหลังจนยืนจนปวดหลัง คืออะไรอ่ะประตูอะไรอ่ะ
测试，
มีประตูทาง
测试，把我鳄鱼无语。你们好，新成员，欢迎光临我家，我是恶魔坏蛋大头，人类大浩劫。各位想要成为小黄人，
ภาษาจีนทั้งนั้นเลยอ่ะ
你的训练即将开始。
ทำไมอ่ะต้องให้เข้าไปประตูอันนั้นเหรอ
不过你要当心，危险可是无处不在。爱丽丝，别闹，别闹，别！
อะไรเต้นอะไรเต้นอะไร
我正在。
โอ้โห มันไม่ได้สนใจจะดูเลยนะไม่รู้ไปยังไง
我说到哪儿了？麦格。
真是姑娘们，能让我先办正事儿吗？
สวยมาก
好了好了，大家安静点，不要再多说一个字。这是我的女儿们，打个招呼，别说废话。美女，你们会学到一些实用的生存技巧，比如说别在雪地里睡觉。你们可能会成为我的试吃小白鼠，这样就能保证我吃到的东西不会太辣。或者下了剧毒，你们很可能会被写入历史，
ภาษาจีนหมดเลยเธอ
会在遥远的国度遇到重量级人物，但是这地方估计不会允许你们再去第二次。但也有数不尽的福利，比如说无薪休假，任何交通工具都能随便开，相当拉风，也有可能不太安全。最棒的福利就是能和史上最最伟大的坏蛋合作。你们知道说的就是我吧？这是明摆着的事儿。好了，
นี่เหรอที่เรายืนรอเป็นชั่วโมงเพื่อมาดูนี่เหรอ
要是你已经准备好成为小黄人，那就欢迎加入我们的大家庭。
มีความสงสัยมากเลยว่าประตูนี่คือยังไง
照我说的做，如果不听，就要付出代价。我讨厌微笑。
相信您此刻正在尽情享受北京环球影城奇妙之旅。为了各位游客的健康与安全，确保大家玩得安心，
อันนี้เปิดประตูเข้ามาก็เป็นห้องสีฟ้านะ
请您正确佩戴口罩，保持。
可以把平庸的人类，就是你们，变成小黄人。问题是，刚开始出现了几个小状况，还出现了几个大状况。
ไม่ใช่เครื่องเล่นนะเขาให้เข้ามาดูอ่ะ <laughs>
不过我有点喜欢那家伙，还有那家伙，哦，那家伙真逗，他还挺会找乐子的。别担心，我们最终解决了所有问题。反正就这样，现在你们也可以变成小黄人。哇哦，快看呐，去不去？
เราจะกลายเป็นมินเนี่ยนหรือเปล่า
这场面太牛了！啊啊，好了，
ให้เดินต่อแถวเรากลายเป็นมินเนี่ยนหรือเปล่า
咱们等一下，这个
โซดา
好了，在开始训练之前，我们要做例行身体扫描，可不能让你们携带任何人类细菌进入实验室。没什么严重的，不过就是高密度激光，它们的威力非常非常大，完全不会伤害到我。
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วแต่ดูจากรูปไม่ค่ะ โอ้ยพื้นสั่น พื้นมันสั่น
哦哦，有问题了，看来你们里头有人一个星期都没有洗澡了，恶心！我就不点名道姓了，不过
พื้นมันสั่น
就是你们几个。
算你们走运，我现在赶时间，暂时不追究了。不过回到酒店后，你们最好去洗个澡，不要直接去泳池。至于你们其他人，如果有谁想要退出，我警告你们，我会用屁泡来熏你们的。哦，没错，你们想清楚了吗？是想当小黄人，还是闻臭屁？
想当小黄人儿还是闻臭屁？
不用理会，现在不行。
不要害怕，格鲁，他就是个没头发的大熊熊。
没错，
啊，
他不会用屁泡熏你们的。
哦，不会。
嘿，是香蕉的味儿。
别闹了。
格鲁，我是在想。
สรุปคือมันเป็นที่นั่งแล้วเป็น 3D อะ ดูของมินเนี่ยนเพียบเลยไป <laughs> ออกมาปุ๊บก็ซื้อของได้เลยนะ ถ้าใครจะซื้อ เชลมินเนี่ยนพอดีเลย ของเยอะมาก โอ้หนาว โหสนุกมากอะคอแทบหัก <laughs> เป็น 3D นะ แล้วเป็นแบบที่นั่งขยับเอาอะ ก็ถือว่าสนุกนะ แต่ไม่ได้แบบเป็นเล่นแบบ adventure ข้างนอกอะ สิงโตมินเนี่ยน ไปละ อยากไปเล่นของจริงมากกว่าแล้ว สวยมากเลยอ่ะ มีถ้ำด้วย ดูมินเนี่ยนเลย
ใหญ่มาก
ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะ ต้องมาแต่เช้าแล้วนะ โอ้โห เล่นยังไม่หมดทุกอ่างเลยนะจ๊ะเธอ บอกเลยมาเล่นเครื่องเล่นอย่างน้อยอ่ะ ต่อแถวอ่ะ ชั่วโมงหนึ่ง ดีไม่ดีชั่วโมงกว่า บางที100 นาที 80 นาที 120 นาที ต้องทำใจนะถ้ามาเล่นช่วงคนเยอะอ่ะ นั่นไงนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ ถามแฟน นั่นไง <laughs> ถามแกดูดิ ลูกกว่าจะได้เล่น <laughs> แต่มันไม่เหวี่ยงเท่าไหร่ มันก็จะนิ่มๆแบบเด็กๆเล่นได้ ฟันแลนด์ <laughs> มินเนี่ยน
นี่ก็คือทางเข้าของทุกคนจะอยู่ตรงนี้หมดเลย ก็เวลาใครขึ้นมาจากอะไรนะ รถไฟฟ้าหรือว่าที่จอดก็จะมาจากทางนี้ เข้าประตูนี้ก็คือจะต้องใช้พาสปอร์ตสแกนหน้า ถึงจะเข้ามาตรงนี้ได้ ก็จะเป็นแบบ ที่ซื้อของเขาก็จะจัดลานตรงนี้ก็คือแบบมีสิงโตแห่มีอะไรอย่างเงี้ย เดินเข้าไปมีเดินได้สองทาง ก็จะวนๆอ้อมน้ำ ใครชอบอะไรก็ไปตรงนั้น ก็จะมีฮอลลีวูด มีมินเนี่ยนแลนด์ เด็กๆจะชอบตรงนี้เพราะมันเป็นเครื่องเล่นของเด็ก แล้วก็เดินเข้าไปก็จะมี Transformer ข้างในนี้นะคะ เดินเข้าไป ถ้าเครื่องเล่น adventure ก็ตรงนี้ รู้สึกว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นพวก Transformer อะไรอย่างเงี้ย เยอะ เดินมา มันก็จะทะลุเข้าหากัน แล้วก็มี Jurassic Park คือในนี้ก็คือแบบโคตรเหมือนอยู่ในหนังเลยอะเหมือนมาก แล้วก็มี แฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ไปเลย นี่คือสุดทางมากเลย ก็คือ Water World น่าจะเป็นเครื่องเล่น ตรงนี้ไม่ได้เข้าไปนะ เขาก็เข้าไป กังฟูแพนด้า มีตรงนี้ที่ผ่าน มี Transformer มี Bumblebee ให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วก็ฮอลลีวูดก็จะมีพวกรถโหมีรถที่แบบเหมือนในแบบ Step Up หรือว่าพวกแบบ Fast อะไรเงี้ยโห รถแบบสวยมาก ถ้าใครจะมาแบบถ่ายรูปเนี่ย ถือว่าคุ้ม แต่ให้แบบมาต่อแถวเนี่ย นาน เพราะในเนี้ยต่อแถวจะเข้าไปในเมืองของแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ก็นานเหมือนกันนะ ถ้าใครจะไปซื้อของหรืออะไรก็เข้าไปซื้อแบบเยอะๆเลยอะได้ยิ่งดี มีที่ซื้อมาก